เราตั้งจิตมาตั้งแต่ไกล ตั้งใจมาจากที่บ้าน ขอเสียงปรบมือต้อนรับแชมป์สองร้อยสมัยไม่ปลดหนี้ไรอัลกาจบัณฑิตณบัดนี้ ขอโทษครับ ตอนนี้ไรอันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ เขาส่งสัญลักษณ์มาแต่เขาไม่บอกว่า ขออภัย ไรอันเห็นแฟน เอฟ ซี เยอะมากก็เลย เอาละครับตอนนี้สัญลักษณ์โอเคพร้อม มิตรรักแฟนเพลง ขอเสียงปรบมือต้อนรับแชมป์ สองร้อยสมัยไม่ปลดหนี้ไรอัลกาจบัณฑิตเสียงดังๆเลยครับ ปรบมือหน่อยครับ แม้กระทั่งเสียง
หอมดอกกระถิน รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟาง
ปรบมือดังๆต้อนรับ
ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริม บึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่งแปลงได้จะบินไปกลึง เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน หอมแก้มน้องคราน คลุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถวต้นตาลมนรักเพลงชาวบ้านลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบานา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนก ยูงแววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่งสำหอมน้ำปรุงที่แก้ม นงคราน ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนด้วยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรละแม่ ขอบคุณมากฮะ ปากหวานประทานโทษใครเป็นคนซื้อปอกสีทองมาใส่ให้ไม้หนูฮะ หาสวิตช์เปิดไมค์ไม่เจอนะครับ พลิกแล้วพลิกอีกนะฮะกลัวจะไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ตอนแรกน้องโบบอกว่าอั้นวันนี้ไมค์ทองคำมาเลย ก็เลยนึกโบมันจะเป็นสภาพยังไงวะ ขอบคุณครับแม่ นึกว่าอ๋อมันคงจะเป็นเหมือนนั้นแหละเหมือนสีชมพูอันนั้นแหละแต่ก็ไม่คิดว่าสวิตช์มันจะหายากขนาดนี้ ขอบคุณครับอ่าลูกใครเนี่ยยืนแกะฟันอยู่ จ้าขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ไม่เจอนานเลยนะแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมา